สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สบายดีบ่ค่ะ
สำบายดีครับ
หายไลน์ด้วยนะค่ะ
เป็นคนอีสานบ่ครับ
อุ้ยภาษาอะไรอะคะ
<laughs>
แม่ละค่ะเออค่ะ
ครับ
อ่ะเป็นไงคะวันนี้ไม่เห็นใส่ชุดนักมวยเลยค่ะเสียใจ ชุดนักมวยอ่ะ
อย่าดีกว่าครับเพราะว่าชุดนักมวยในยุคนั้นไม่ต่างอะไรกับชุดว่ายน้ำเลย
เหรอคะแต่ได้ลองใส่บ้างแล้วเนาะ
ครับ ลองใส่ถ่าย teaser บ้างแล้วครับ
เป็นไงคะหนาวหนาวอยู่ลมโกกแม่นบอสักหน่อย
เออ ตอนถ่ายตอนนั้นยังไม่น่าหนาวครับ
ค่ะ
ครับแต่ตอนนี้อาจจะ
อ๋อ
ขนคิงลุกครับ
แปลว่า
ไม่รู้ขนคิงลุกไปว่าขน
อะไรนะ ขน
ก็ขนตามตัว
ลุกเออแต่เป็นภาษาอีสานเด้อค่ะ
ขนลุกครับ ครับเป็นภาษาอีสานครับ
เดี๋ยวขึ้นให้ด้านล่างค่ะเป็นไงคะวันนี้มาลุกจิกโกกันเลยทีเดียว
ครับก็ซึ่งอาจจะขัดกับบุคลิกจริงๆของผม
เพราะว่าจริงๆเป็นคุณหนู
ใช่เป็นคุณหนูบ้านมีอันจะกินนะครับตีกอล์ฟทุกวัน ครับแต่ว่าต้องมาเล่นเป็นนักมวยเป็นโจรก็ลำบากครับเพราะว่าเราก็นึกภาพไม่ออกว่าเอ๊ะ การเป็นโจรหรือการเป็น
อย่าไปหลอกเขาที่เราบักลาเอ้ยเออ
<laughs> ครับก็
ค่ะลุคนี้แหละเนาะเราเองอ่ะ
ไม่ใช่หรอกครับผมก็ไม่
ค่ะ
ก็ น่าสนุกครับเพราะว่าเราก็
ค่ะ
ชอบอยู่แล้วเกี่ยวกับการ
อืม
เป็นนักมวยการชกมวยหรือว่าการรักเพื่อน
ค่ะ อืม
เรื่องนี้ก็
นะตรง
ใช่ใช่ครับ
อืมค่ะคราวที่แล้วนี่ใครแสดงนำนะคะ Exact ที่นำมาสร้าง
รู้สึกจะเป็นพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์นะครับพี่สรัญยูวงกระจ่างแล้วก็จอห์นนี่แอนโฟเน่ครับ
โอ้ พี่จอนนี่ ค่ะกดดันไหมคะถ้าถาม อย่าเปรียบเทียบคนมักจะเปรียบเทียบ
ครับ คือว่า ถ้ากดดันเนี่ยกดดันเรื่องว่า เราจะทำออกมาให้คนดูเขามีความสุขได้มากน้อยขนาดไหนครับแต่ว่าผมไม่ได้กดดันกับว่าเคยมีการถ่ายทำมาก่อนแล้วเพราะว่า
ค่ะ สร้างมาก่อน ค่ะ
ไม่คิดเอาตัวเองไปแข่ง
ค่ะ
อยู่แล้วครับเพราะว่าพี่ๆเขาก็เก่งๆกันทั้งนั้นเราก็มีแนวทางของเราครับ
อืมค่ะก็เล่นในตีโจทย์ไปแบบของเราไป
ค่ะใช่ใช่ครับ
สนิทกับใครที่สุดในกองคะน้องกันไหมคะ
ตอนนี้ก็กัน The Star ครับ
ค่ะ
ครับแต่ว่าจริงๆก็เริ่มสนิทกันหมดแล้วครับกับสนกับอะไรอย่างนี้ครับ
อืม ค่ะกับนางเอกเป็นไงบ้างคะเคยเป็นนางเอก MV ตอนนี้มาเป็นนางเอกละคร
ใช่ครับ อย่างนี้เนี่ยมัน ความบังเอิญมีในโลกไหมครับ มีไหม
ก็มีส่วนหนึ่ง
มีนะความถ้าก็บังเอิญดีครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ในเพลงแรกของผมที่ชื่อว่านิยายเนี่ย
ค่ะ
ผมก็เป็นนักมวยนะครับแล้วก็เอ๊ก็เป็นแฟนเราอะไรเงี้ย
อ๋อ มาเป็นนางเอกค่ะอืม
แต่ว่า เรื่องนี้ก็ได้มาเจอกันอีกแต่ว่าหนักกว่าเดิมหน่อย
อืม
ครับแล้วก็ย้อนไปในยุคประมาณ ปี 2500 ด้วย
ค่ะมี love scene ไหมคะ
เออ
ขอเพิ่มบทไหมคะเดี๋ยวบอกพี่สนให้มุมกับ
<laughs> พี่สัน
พี่สารเนอะพูดผิดเออ
ก็ น่าจะมีนะครับ
ค่ะ
น่าจะมีเพราะที่อ่านบทดูก็
เหรอ
อาจจะมีครับ
ค่ะเตรียมตัวเป็นข่าวด้วยล่ะปักหลาเอ๋ยพี่ว่า
เรื่องการเป็นข่าวนี่ เราใช้คำว่าเรา ทำใจให้ชินแล้วนะครับเราทำใจให้ชินดีกว่าแล้วก็
เออ
มีความสุขกับงานที่เราทำดีกว่าครับ
ค่ะนะคะถ้าเป็นข่าวกับน้องเอกล่ะคะข่าวรับโปรโมทอะไรอย่างงี้
ก็ไม่แปลกครับผมก็
อืม
ไม่ว่าผมจะทำ
ข่าวเยอะ
ผมเจอมาตลอดเลยนะครับ <laughs> จริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นMV เรื่องแรกกับเอกก็เจอ
อ่า ค่ะ
ละครกับแกรนก็เจอ
เออค่ะ วิวอี
กับวิวไม่กับวิวเรื่องนั้นก็เจออีกเรื่องเดียวกันครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ แต่ว่าผมว่าเรื่องนี้ก็อาจจะไม่เจอก็ได้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เดี๋ยวค่อยดูกันอีกที
ครับนักข่าวอาจจะเบื่อแล้ว
ไม่เบื่อหรอกแหม
ครับ หมายถึงเบื่อเรื่องเนี้ยครับ
อ๋อ <laughs> สรุปน้องวิวกับน้องแกลน
ครับ
มีคนหลายหลายคนฝากมาถามว่าใครตัวจริงล่ะคะน่ะวิวกับแกลน
ครับ ถามว่า เรา เอื้อมถึงไหม <laughs> เราเอื้อมไม่ถึงสักคนหรอกครับ
ค่ะ
ครับก็น่ารักกันทั้งสองคน
อืม
แต่ว่าไม่ได้จะไปจีบเป็นแฟนเขาครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะตอนนี้ก็คือโสดคือเดิมเนี่ย
โสดคือเก่าเฮ็ดแต่งาน
แมน
ครับ
ค่ะแต่ผอมลง
หาเงินก่อน
ค่ะผอมลงบ้างคะ
พอไหม
โอ้กล้าม
ก้าง
<laughs>
เขาก็ไม่ผอมลงครับเท่าเดิมเท่าเดิม
ค่ะเท่าเดิมนะคะทำงานเยอะไปหลายคนเป็นห่วงเรื่องสุขภาพอะค่ะ
ครับ
Tono
แล้วพี่แจ็คเป็นห่วงผมบ้างไหม
เป็นห่วงค่ะกลัวจะโทรมแม่นบ่
ก็ มันก็ต้องสู้อะครับเราก็ต้
ค่ะอืม
องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดเพราะว่า
ค่ะ
ละครมันชนกันสองเรื่อง
อืม
เวลาพักมันก็น้อยนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องพยายาม ฟิตอยู่ตลอดเวลานะครับ
อืมค่ะกับเรื่องพี่ตุ๊กกี้ยังมีคนถามอยู่เนาะ
ครับพี่ตุ๊กครับ
อืมค่ะก็เคลียร์กันไหมคะหรืออะไรไงอืม
ก็ตัวผมเองผมไม่ได้มีอะไรอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับก็แล้วผมก็คิดว่าพี่เขาไม่ได้หมายถึงผมด้วยนะครับเพราะว่า
อืมค่ะ
ถ้าเรื่องว่าผมลืมกำพืชหรือว่าผมไม่พูดภาษาอีสานเนี่ย
โมแมนแหละนะ ว่าวตลอด
ผมว่ามันไม่น่าจะใช่ผมนะครับพี่แจ็คก็ใช่ผมไหมครับ
ไม่ใช่ละค่ะเพราะพูดคล่องกันขนาด
ครับ ถ้าพูดภาษาอีสานผมว่าแล้วผมก็ไม่ค่อยได้สนใจข่าวเท่าไหร่
อืมค่ะก็ช่างมัน
ครับเพราะว่าผมอย่างน้อยๆมีคนที่เขารู้จักผมเขาก็รู้ว่า
ค่ะ ผมเป็นยังไง
ผมภูมิใจในความเป็นอีสานไหม
เออ
แล้วที่สำคัญพี่ตุ๊กกี้เขาก็ ไม่ได้หมายถึงผมหรือถ้าเขา
ค่ะ
ผมก็ไม่รู้ครับไม่ได้สนใจข่าว
ค่ะ
ครับ
หลายคนถามถึงเพลงน้อง Tono จะได้ฟังไหมคะ ซิงเกิล
กำลังทำอยู่ครับ
หรอ
ครับกำลังทำอยู่ก็
มีเวลา
อยากให้รอฟังนะครับครับ
ค่ะ อันนี้เดี่ยวเลยไม่ได้ featuring ใคร
เดียวครับอันนี้เดียว
ค่ะ
ครับ
ปีกระต่ายทองฝากเลยค่ะผลงาน The Star 7ก็จะมานะแต่อย่าลืม
ครับ
Tono ด้วย
ครับ ถึง พ่อแม่พี่น้องชาว TV POOL ทุกคนนะครับแม่ก็ตามเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมมาตั้งแต่อยู่ในบ้านนะครับ
ค่ะ อ่าอ่า
5 กุมภาพันธ์ The Star 7นะฮะครับก็
เออค่ะ
นี่นะครับ วันที่5 กุมภาพันธ์นะครับ
ค่ะ
ก็จะมี น้องๆนะครับ
มาแล้วเหรอคะ
The Star 7มาแล้วผมก็อยากฝากให้ แฟนๆชาว TV POOL นะครับช่วยเป็นกำลังใจให้กับ
ค่ะ น้องๆด้วย
อีก 8คนนะครับที่เขามีความฝันนะครับซึ่งผมเชื่อมั่นว่าน้องๆที่กำลังจะมาก็คงได้รับความอบอุ่นเหมือนกันกับผมที่ผมได้รับนะครับถ้ายังไงก็
ค่ะ ค่ะ
ฝากน้องๆที่กำลังจะมาด้วยนะครับ
ค่ะอย่าลืม Tono กับละครแล้วก็ฝากงานเราหน่อย
ส่วนผมนะครับก็ มีละคร2เรื่องนะครับตอนนี้ก็คือกำลังถ่ายทำอยู่มีข้ามเวลาหารัก
ค่ะ ค่ะ
กับเรือนแพนะครับถ้ายังไงก็ฝากด้วยส่วนเพลงใหม่ตอนนี้ผมขออุบไว้ก่อนนะครับ
อืม